สวัสดีครับ วันนี้ผม Montri Garden นะครับหนึ่งนาทีแนะนำเนื้อหาดีๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเเลือกอินทผลัมนะครับ อินทผลัมเนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นต้นที่ทานสดนะครับ กินผลสดเนี่ยผมแนะนำเป็น สอง ตัวก็คือ หนึ่ง บาฮีสองอัมเอตอาหารนะครับ เพราะว่า สอง ตัวเนี่ยผมว่าอย่างบาฮีเนี่ยก็คือดกมาก แล้วก็เวลาสุกนะต้องรอแก่จัดนิดนึงถึงจะไม่ฝาดนะครับ แต่ถ้าเป็นอัมเอตอาหารเนี่ยคือมันจะหวานตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ ก็คือถ้าแนะนำก็เป็น สองพันนี้ก็คือบาฮีกับอเมตอาหารนะครับ ส่วนพันธุ์ที่กินสุกนะครับที่ผมว่าอร่อยมากนะสำหรับผมเลยก็คือกัสดาวีนะครับกัสดาวีนี่เป็นสายพันธุ์ที่ผมคิดว่ามันมันเหมือนอินทผลัมเชื่อมเลยนะครับ สรุปนะครับกินดิบบาฮีกับอเมตอาหารนะครับ หรือพันธุ์กินสุกกินแบบสุกเลยก็คือกัสดาวีนะโอเค วันนี้ผม Montri Garden นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ